สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ เป้าหมายเต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเป้าที่จะคว้าโคนาเต้จากไลซิกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีการตั้งเป้าในการคว้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์แบ็กสังกัดเอเบเรซิกเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามรายงานของ Independence สื่อในอังกฤษ สื่อดังกล่าวนะครับมีการระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พิจารณาเห็นว่าโคนาเต้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีศักยภาพมากพอกับดาโยอุปาเมกาโนอดีตเป้าหมายของพวกเขารวมทั้งมีแนวโน้มว่ามีราคาถูกกว่าคู่หูชื่อดังที่ตกเป็นเป้าหมายเหล่าบิ๊กทีมทั่วไปโดยอุปาเมคาโนมีค่าฉีกสัญญาในซัมเมอร์อยู่ที่ สามสิบแปด ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ตกเป็นข่าวอย่างหนาหูกับบาเยิร์นมิวนิกเชลซีรวมไปถึงลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน อินดิเพนเดนต์ชี้ว่าโซชาต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับซัมเมอร์นี้และพร้อมที่จะเดินหน้าดีลดังกล่าวทันทีที่ฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไป โคนาเต้ลงสนามให้กับต้นสังกัดทั้งหมด เก้าสิบ นาทีในช่วงเวลานี้ที่แมตช์ไลซิกดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาเจ้าตัวเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของไลซิกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า หลังย้ายมาจากโซโซในฝรั่งเศสเมื่อครั้งที่โคนาเต้ยังเป็นนักเตะเยาวชน สำหรับข่าวต่อไปลุคชอแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดใจตลอด สอง ปีครึ่งที่มาร่วมงานกับอดีตผู้จัดการทีมโซเช่มูรินโญ่ไม่มีความสุขเลยพูดอะไรก็แกก็ไม่ฟังต่างจากยุคของโซชานะครับที่เปิดอกเข้าใจลูกน้องแล้วก็บริหารส่งให้ฟอร์มของแข้งรายนี้กระฉูดยิ่งนักมูรินโญ่มักตำหนิวิธีการเล่นของลุคชอว่าขาดความดุดันนอกจากนั้นยังมีเรื่องของสรีระขาวอวบแล้วก็ไลฟ์สไตล์นอกสนามขัดใจกุนซือโซเช่มูรินโญ่นำมาซึ่งการวิจารณ์ออกสื่อมองหน้ากันไม่ติด กระทั่งโชเซ่มูรินโญ่นะครับถูกเด้งเมื่อธันวาคมปี สองพันสิบแปด ฟ้าหลังฝนของแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กลับมาสว่างไสวอีกครั้งแล้วก็ตอบแทนด้วยซีซั่น ยี่สิบเจ็ด นัดทุกรายการนะครับจัดไป ห้า แอสซิสต์แล้วก็ สิบ คลีนชีทมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเพราะบางครั้งผมไม่สามารถอธิบายความจริงจากปากของตัวเองได้เขาเลือกที่จะฟังความข้างเดียวเขาเปิดใจกับ บี ที Sport ก็ทราบกันนะครับตอนนั้นนี่เงียบปากไว้ดีกว่าเพราะมีอีกหลายคนหนุนหลังผมทราบว่ามีพวกแต่ทางที่ดีนะครับสมุกปากสมุกคำแล้วก้มหน้าพัฒนาตัวเองคงจะดีกว่าแล้วที่ผ่านมาหลายสิ่งที่เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นกับรูปแบบการทำงานโซชามักจะส่งผลดีกับผมมากที่สุดเพราะปกติชอบเป็นคนแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วการบริหารคนของแกนะครับไม่เป็นรองใครลูกพี่ดีมากๆผมสัมผัสได้ว่าแกรู้จักการต้องทำแบบไหนเพื่อเค้นศักยภาพที่ดีที่สุดของผู้เล่นออกมาให้ได้มันดีเสมอนะครับเมื่อมีอ้อมแขนมาพาดหัวไหล่ของเราผมคงจะโกหกแน่นะครับหากพูดว่ามันไม่ได้รู้สึกดีอะไรแต่การทำแบบนั้นช่วยเสริมความมั่นใจเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้จัดการทีมว่าสามารถผลักดันนั้นให้เราขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้ คิดว่ายูไนเต็ดยุคโซชานะครับยังมีดีอีกเพียบรอให้อวด ส่วนตัวผมนะครับยังหนุ่มยังแน่นสามารถพัฒนาได้อีกไกล อันหนึ่งนะครับโชเซ่มูรินโญ่รู้ว่าตัวเองมีนิสัยการทำงานบางอย่างของตัวเองส่งผลให้ปัญหาในห้องแต่งตัว พอคุมสเปอร์ในยุคปัจจุบันนะครับก็เผาผลาญเรื่องนี้ลงไปมาก สำหรับข่าวต่อไปโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจี้ลูกทีมอย่ายิงทิ้งยิงขว้างบ่อยๆ หลังต่อเวลาพิเศษเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกเอฟเอคัพรอบที่ห้าพร้อมลั่นปีศาจแดงตั้งเป้าหมายถึงรอบชิงดำ โซชานะครับมีการกล่าวกำชับลูกทีมว่าต้องรู้จักจบสกอร์ให้เฉียบขาดกว่านี้ หลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อเวลาเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกเอฟเอคัพรอบที่ห้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้เหนือกว่าทีมเยือนอย่างชัดเจน มีโอกาสในการทำประตูอีกเพียบ แต่จบสกอร์ไม่ได้ใน เก้าสิบ นาทีทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปถึง สามสิบ นาที แล้วก็เป็นสกอตต์มิทูมิเน่นะครับที่ลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังทำประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด ช่วยให้ปีศาจแดงนั้นตบเท้าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จก่อนที่จะจับฉลากประกบคู่รอบดังกล่าวเนี่ยวันพฤหัสบดีนี้ ผมมีความรู้สึกว่าเราเล่นได้เหนือกว่ามาก ผมคิดว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้หมด ส่วนช่วงครึ่งหลังนะครับดูเหมือนว่าเกมฟุตบอลมากขึ้น และพอเราได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ยังใช้โอกาสเปลืองแบบนี้ ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้กับเรา ซึ่งเราก็รู้ดีว่าเกมนัดที่แล้วเนี่ยโดนเอเวอร์ตันตีเสมอสามประตูต่อสามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ มันเป็นเรื่องที่ต้องจบสกอร์ให้ได้เร็ว แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จและนั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องการ ผมคิดว่าเกมนี้นะครับเรามีโอกาสยิงมากถึง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ครั้ง แน่นอนว่าเราจำเป็นต้องเยือกเย็นมากกว่านี้ในการจบสกอร์ พวกเราควรจบเกมให้เร็วกว่านี้ และควรปิดเกมภายใน เก้าสิบ นาทีให้ได้ แต่เรื่องแบบนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่โซชาได้กล่าว ทั้งนั้นนะครับโซชามีการประกาศชัดว่ามีการตั้งเป้าหมายถึงรอบชิงชนะเลิศแน่นอน พวกเราอยากชนะทุกๆเกม และผ่านเข้ารอบสู่ชิงให้ได้และนั่นคือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการบางครั้งคุณจะต้องมีโชคบ้างในการจับฉลาก ซึ่งไม่ค่อยมีมากนัก แต่แน่นอนว่าอย่างน้อยนะครับตอนนี้เราขยับเข้าใกล้รอบชิงชนะเลิศอีกก้าวหนึ่งแล้ว สำหรับข่าวต่อไปที่สองจุดที่ดอนนี่ฟันเดอเบกยังต้องปรับปรุงแก้ไขหลังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีตั้งแต่ร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีที่แล้วจอแมนจินัสอดีตกองกลางของทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกโรงแนะนำให้ดอนนี่ฟันเดอเบกมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็จับจังหวะของเกมให้ดีกว่านี้หากหวังประสบความสำเร็จในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้นะครับย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยความคาดหวังอย่างสูงจากแฟนบอลแต่เจ้าตัวนั้นเพิ่งได้เล่นจริงในพรีเมียร์ลีกแค่สองเกมแล้วก็ล่าสุดนะครับทำผลงานไม่ดีจนต้องเปลี่ยนตัวออกในเกมของ เอฟ เอ คัพรอบที่ห้าที่ต้องต่อเวลาพิเศษเนี่ยเฉือนชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์จีนัสแสดงความคิดเห็นผ่าน บี บี ซี ว่าสีหน้าของเขาหมายถึงดอนนี่ฟันเบกได้บ่งบอกนอกจากที่ผมเห็นแนวทางการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้เขายังมีความกลัวและขาดในจังหวะในการเล่นเกมด้วยความสัตย์จริงผมไม่คิดว่า เป็นความผิดของเขา เขาเป็นมืออาชีพทำทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้ อย่างไรก็ตามนะครับ เวลาที่คุณไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในระบบของตัวเอง หรือความเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถทำได้ มันจะทำให้เกิดความผิดพลาด คุณจะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่คุณมี มันทำให้ความรู้สึกที่กำลังใช้มานานเกินไปบ้างแล้ว คุณต้องระวังหรือไม่พยายามคิดว่าฟานเดอเบกจะต้องทำเหมือนกับบรูโน่ เฟร์นันเดส เขาเป็นนักเตะในแบบของตัวเอง ผมคิดว่าฟานเดอเบกกำลังทำสิ่งที่ควรทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมอยากให้เขาต้องการบอลมากขึ้น บางทีอาจจะยิงแทน ส่งบอลกลับหรือจ่ายออกด้านข้างนี่คือสิ่งที่จีน่าทิ้งท้ายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ